จะกลัวอะไรอ่ะนี่ฟังดูดินี่อย่างนี้ หนูก็จับมาตรงนี้นี่จับมานาดูดาอันนี้ป้าก็ต้องบังคับต้องกินอย่างนี้ปุ๊บ
เออ อืม
แล้วหนูก็กินป้าได้เนี่ยกินเนี่ย
อันนี้ของหนูอ่ะ
งูเนี่ยตัวคว่ำเนี่ยกินมาเลย
นี่ไง ไม่ใช่ หมายถึงเมื่อก่อนนะ
กัดเกสกินเลยเกสเดินมากินกินฮอตยาวข้ามไปเลยเออ นี่กินโหกินปลาปลาก็แพ้เลย
แล้วของหนูอยู่ไหน
ป๊าป๊าจะเอาเก็บเลยนะ
อะไร
หนูจะเอาฝาของตัวเองแล้วอ่ะ
โอ้อะไรนักก็ไม่รู้เอ้า
โอ้ยป๊า
เนี่ยเสร็จเลยเนี่ยแค่นี้เดินแค่ตรงนี้ป้าก็ไปไม่รอดแล้ว
อ๋อกินให้หมดโอ้โห
เนี่ย
ของป้าเหลือสองตัวเอง
ป้าเดินไม่รอดเลยเนี่ยหนูฉลาดหน่อยหนูก็ต่อให้กินให้หมดต่อมาป้าก็กินนะป้าก็กินหนูหนูกินป้า
เอาเลย อ้าว อ้าว
ใครหมดก่อนแพ้
ไม่ใช่
กินมาข้ามมาเก็บไปด้วยอุ้ยตายป้าเหลือตัวเดียวแล้วป้าจะเดินไงอ่ะ